สวัสดีนะครับ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมก็ มาพบ กับน้อง เสาห้านะผมช่องพลายเสาห้านะครับผม ควาญเองก็ ปล่อยให้น้องกินหญ้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ไปทำงานนะครับผม พอดี พี่พลอยนะครับผมก็ไป ยืน standby นะครับผมรอนะครับผม ควานก็ อยู่ห่างๆนะครับผม อยู่ห่างๆประมาณนี้นะครับผมควานก็ คุยไม่ค่อยเก่งนะครับผม ควานก็ไม่รู้จะซูมกล้องแบบไหนนะครับผมพอดีปล่อย อ่าให้น้องได้กินหญ้าก่อนนะครับผม ช่วงนี้นะครับ นะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็น พลอยนี่นะครับผมอัดเห็นไกลๆมุมไกลๆนะครับผมก็ ควานเองก็ไม่เข้าใจนะครับผมสำหรับควานเอง นะครับผมควานก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ยังไง ควานก็ อ่า พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมแล้วก็ไม่เข้าใจว่า ทำแบบไหนยังไงนะครับผมกำลัง นั่ง ปล่อยให้เสาห้ากินหญ้าก่อนนะครับผมนั่งคิดก่อนนะครับว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ <laughs> จะจะเข้าทำงานกี่โมงประมาณนี้นะครับ ก็ขำๆตลกตลกกันไปนะครับผม ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมช่องเล็กๆนะครับผม กับควานเองนะครับผมควานก็ ยังคิดไม่ออกนะครับผม นี่นะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม พอดีควานก็ได้อ่าแต่ง ขนหางของเสาห้านะผม ยาวมากนะครับผมยาวจนแบบหลุด หลายเส้นนะครับผม ควานก็เลยตัด อ่าเขาเรียกแต่งแต่งขนหางนะครับผม แต่งเก็บไว้นะครับผม ยังเหลือปลายงานะผม <laughs> ที่ควานยังไม่ได้ตัดนะครับผม มีแต่น้องตัดเองนะครับผมปลายงานะครับผมหักตลอดนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผมก็ช่วงนี้อยู่ประมาณห้าโมงกว่า เกือบเข้าหกโมงนะครับผม กับควานเองนะครับผม ไม่เคยขัดผิวน้องนะครับผมเพราะว่า ตรงที่เคยปล่อยน้องเล่นน้ำนะครับผม เขาสร้างโรงแรมหมดทุก อย่างนะครับผมแล้วก็ไม่มีบ่อน้ำเล่นนะครับผมจะเล่นแต่บ่อโคลนนะครับผม ถ้ามีน้ำเยอะๆแบบน้องว่ายน้ำได้ก็ดีนะครับผมแต่ก่อนนะครับผม แต่ทุกวันนี้เขาอ่าเขาสร้างโรงแรมแล้วก็ ไม่ได้พาน้องนะครับผมไปเล่นนะครับผม ก็ ก็ขออภัยนะครับผมพอดี อ่าเขาเรียกกรดไหลย้อนนะครับผม เมื่อก่อนจะมีคลิปนะครับผมที่อ่า น้องเล่นน้ำนะครับผมแล้วก็ กับ พี่พลอยนะครับผม เล่นน้ำถ่ายคลิปลงนะครับผม แต่ทุกวันก็ไม่มีนะครับผม ช่วงนี้นะผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม ควานก็ตัดหญ้าตากฝนด้วยนะครับ ก็ธรรมดานะครับผม กับควานเองนะครับ เวลาน้องกินนะครับผมก็จะ ประมาณนี้นะผมจะไม่ทิ้งควานไปไหนนะครับผม กินไปกินมาก็เดี๋ยวก็มาหาควานนะครับผม แต่ช่วงนี้ควานก็ ให้น้องได้อ่ากินหญ้าก่อนนะครับเพราะว่า หญ้าที่ อ่าควานขนมานะครับผม ไว้ให้น้องกินก็ อาจจะไม่เยอะนะผมจะมีน้อง อ่าขวัญข้าวก็ พี่พลอยนะครับผม เฉพาะเสาห้าก็แป๊บเดียวก็หมดนะครับผม ควานเองก็ต้อง ปล่อยน้องกินหญ้าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปนะครับผม ก็จะมีตัดต้นไม้อะไรบ้างนะครับผม เวลาทำงานนะครับผม เพราะว่าเสาห้าต้องกินตลอดนะครับผม เวลาทำงานนะครับผม ถ้าไม่ได้กินก็ อีก แบบหนึ่งนะครับผม ควานเองก็ต้อง เข้าใจนะครับผม ถ้า เสาห้าได้กินนะผม ยังไงก็ได้หมดนะครับผม ไม่สนใจโลกนะครับผมกินอย่างเดียวครับผม ถ้าได้กินนะครับ ถ้าไม่ได้กินนี่ <laughs> ต้องสนใจโลกนะครับผม เป็นมุมมองที่ แต่ละควานไม่เหมือนกันนะครับ ควานเองก็ ยังไม่รู้ว่าควานเองยังไงครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับผมว่าสูง จะเท่า พี่พลอยนะครับผมเหลือนิดเดียวนะครับผม ความสูงนะครับผม เพราะว่าควานถ่ายมุม มุมที่ว่า ไกลหน่อยครับผม อาจจะดูว่าตัวเล็ก แต่ไม่เล็กนะครับผม สูงนะครับผม สูงหรือเปล่าควานก็ยังไม่รู้นะครับผม <laughs> ควานก็ตลกนะครับผมสายตลกเฮฮาปาปี้นะครับผม ปลาย่างเอามองหน้ามาทำไมลูกเยอะ ดูงานะผม จะออกยาวแล้วครับ มา เยอะ เสียงเมียง มา จี โอ้ย เบมา ควานชอบเรียกเสียงเมียงนะครับ <laughs> ควานก็ตลกนะครับผม มีการตลกนิดๆนะครับผม ควานก็ปวดเอวนะครับผม ตัดหญ้าเยอะปวดเอวนะครับเดินไปก่อนนะครับผม ไปพบกับ พลอยนี่นะครับผม ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ให้กับน้องนะครับผมจะถึงที่ทำงานนะครับผมแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับ นนพลอยนี่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องสาวห้าด้วยนะครับ แปนๆนะครับผมเอ๊ะนะครับ